กระทู้ถามเรื่องความคืบหน้า ในการของงบลงทุนการสร้างอาคารเรียนในเขตแผ่นดินไหวโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรีนะครับเป็นกระทู้ของท่านสสอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์นะครับถามทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการเนี่ยได้ส่งได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านรัฐมนตรีสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลครับเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนตามข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับนั้นก็ขอเชิญทาง ผู้ตั้งกระทู้ครับท่านสสอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์ครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ กับผมนายอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตหนึ่งจังหวัดกาญจนบุรีพรรคเพื่อไทยครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณท่านประธานครับที่ได้บรรจุกระทู้ถามที่ สี่ศูนย์สาม ให้กับกระผมนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับท่านสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลที่เสียสละเวลามาตอบกระทู้ถามของผมในวันนี้นะครับท่านประธานครับ โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรีเปิดสอนตั้งแต่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หก มีเนื้อที่ หกสิบแปดไร่หนึ่งงาน เก้าสิบสี่ตารางวา ก่อตั้งแล้วเป็นเวลาห้าสิบปีครับ ที่ผ่านมาโรงเรียนไม่ได้รับ การจัดสรรงบประมาณจากต้นสังกัด ไม่ได้ไม่สามารถสร้างอาคารเรียนใหม่ได้สภาพอาคารเรียนโดยรวมจึงมีสภาพชำรุดทรุดโทรมอาคารไม้ผุพังอาคารคอนกรีตมีลักษณะแตกร้าวจนเสี่ยงเสี่ยงเกิดอันตรายต่อนักเรียนครับท่านประธาน คณะครูและบุคคลในชุมชนที่เข้ามาใช้บริการจึงจำเป็นต้องขออนุญาตจำหน่ายและรื้อถอนจำนวนสามอาคารเรียน ส่งผลให้นักเรียน มีจำนวนเรียนไม่เพียงพอครับต่อจำนวนนักเรียนที่ปัจจุบันที่มีครับ แล้วก็ นโยบายของโรงเรียนได้ยึดในการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายในโรงเรียนเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนต้องมีความพร้อมในทุกด้าน ทางด้านงบประมาณในด้านการบริหารบุคคลด้านวิชาการด้านบริหารทั่วไปและในด้านอาคารสถานที่ เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับโรงเรียนเปิดแผนการเรียนการสอนที่มีความหลากหลายมากขึ้น เพื่อรองรับความสนใจของนักเรียนและผู้ปกครองจำนวน ยี่สิบเจ็ด ห้องเรียนมีนักเรียน เก้าร้อยสิบสาม คนแต่มีโรงเรียนแต่มีห้องเรียนที่ใช้ได้จริงเพียง สิบ ห้อง ยังขาดเรียนยังขาดห้องเรียนอีก สิบเจ็ด ห้องและจากการตรวจ สอบข้อมูลสำมะโนประชากรพบว่า แนวโน้มในอีก ห้า ปีข้างหน้าครับท่านประธาน จะมีนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆปี ดังนั้นโรงเรียนจึงมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะเริ่มดำเนินการจัดหาห้องเรียน ให้สับให้กับนักเรียนเก่าและนักเรียนใหม่ที่จะเพิ่มขึ้น โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรีจึงจำเป็นอย่างยิ่งในการก่อสร้างอาคารเรียน โดยขอจัดตั้งงบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบลงทุน รายการก่อสร้างอาคารเรียน สามหนึ่งแปด ลทับห้าสิบห้า ขีดขอในเขตแผ่นดินไหว เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการของโรงเรียน และยกระดับคุณภาพการศึกษาในเขตชนบท ให้มีมาตรฐานการศึกษาที่เป็นที่ยอมรับของหน่วยงานของภาครัฐ และชุมชนต่อไป ทั้งนี้ครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี เป็นที่ยอมรับว่าเอ่อขออภัยครับ ได้เสนอคำของงบประมาณ งบลงทุน ค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างต่อคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้พิจารณาข้อจัดตั้งงบประมาณ และสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แต่งตั้งคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงว่าโรงเรียนขาดแคลน ซึ่งโรงเรียนได้จัดเตรียม การก่อสร้างของอาคารเรียนไว้แล้วครับ แต่ต่อมาการตรวจสอบรายชื่อปรากฏว่าไม่พบรายชื่อของโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรีในเอกสารงบประมาณ ฉบับที่สาม งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เล่มที่สิบ ของกระทรวงศึกษาธิการ ฉะนั้นโรงเรียนเทพศิรินทร์ศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี จึงเพิ่มเติมคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ แต่ปรากฏว่าเรื่องดังกล่าวไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมจึงขอถามท่านรัฐมนตรีครับ สองคำถามครับ คำถามแรกคือกระทรวงศึกษาธิการจะมีนโยบายจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างอาคารเรียน สามหนึ่งแปด ล ทับห้าห้า ขีดขอ ในเขตแผ่นดินไหว ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือไม่อย่างไร หากหากกระทรวงศึกษาธิการไม่มีนโยบายเรื่องดังกล่าว จะมีมาตรการในการแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพครับสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบให้มาตอบกระทู้นะครับ ในคำ ในคำคำกระทู้ตอบที่ สี่ศูนย์สาม นะครับของท่านอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์นะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยจังหวัดกาญจนบุรีครับ ต้องขอขอบคุณในความห่วงใยจริงๆนะครับผมเชื่อว่า ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่ตั้งกระทู้วันนี้ด้วยความห่วงใยการศึกษาอย่างแท้จริง มันเป็นเรื่องที่ ท่านเองให้ความสำคัญ ในเรื่องของการขาดแคลนอาคารเรียน ผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับ ขอตอบคำถาม ของท่านนะครับว่ากระทรวงศึกษาธิการจะมีนโยบายจัดสรรงบประมาณในปี งบประมาณในการก่อสร้างอาคารเรียนนะครับในเขตแผ่นดินไหวให้กับโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือไม่ อย่างไรขอตอบว่ามีครับ แต่แต่อยากจะอธิบาย ท่านสมาชิกจะได้ เข้าใจการทำงานร่วมกัน เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าท่านเข้าใจเราจะได้ร่วมมือแก้ปัญหาได้พร้อมๆกันครับ โรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดหญ้ากาญจนบุรี มีนักเรียนทั้งหมดนะครับณปัจจุบันจำนวน หนึ่งพันหก คนครับ เป็นสถานที่เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงปีที่หก ตั้งอยู่ในตำบลลาดหญ้านะครับอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่ง ในโรงเรียนก็มีอาคารถาวรจำนวนสองหลังอาคารกึ่งถาวรสองหลังโรงฝึกงานอีกจำนวนสามหลังโรงอาคารชั่วคราวอีกจำนวนสามหลังหอประชุมหนึ่งหลังโรงอาหารหนึ่งหลังครับ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้เสนอขอจัดตั้งงบประมาณ งบลงทุนค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง สำหรับก่อสร้างอาคารเรียนขนาดใหญ่แบบ สามหนึ่งแปด ลทับห้าสิบห้า ขีดขอในเขตแผ่นดินไหวจำนวนหนึ่งหลัง นะครับซึ่งอาคารนั้นจะมีจำนวนห้องเรียนคือ สิบแปด ห้องเรียน งบประมาณ ยี่สิบสี่ล้านสาม ประธานโทษครับงบประมาณทั้งหมด ยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสน เก้าหมื่นสองพัน บาท ถ้วนนะครับซึ่งเป็นงบผูกพันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด อย่างที่ ท่านสมาชิกได้บอกนะครับที่ท่านอัครนันท์ได้กล่าวถูกต้องเลยครับว่าโรงเรียนทำเรื่องเสนอมาผ่านเขตพื้นที่เขตพื้นที่เสนอมายังสพฐ แต่ผมจะนำเรียนครับว่า คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐเมื่อได้รับเรื่องแล้ว เราได้ทำเรื่องส่งต่อไป เพื่อขอจัดตั้งงบประมาณกับสำนักงบประมาณครับ ยืนยัน แต่ด้วยระบบ การของงบประมาณของแผ่นดินภายใต้ซีลลิ่งเพดานงบประมาณที่เราโดนจำกัด เราส่งครบครับ ปีหกเจ็ดเราส่งขออาคารเรียนไปทั้งหมด ประมาณ น่าจะประมาณ สองหมื่น รายการ อาคารเรียนและอาคารประกอบต่างๆได้รับจัดสรรมาประมาณ หนึ่งหมื่น รายการ คือหมายถึงว่าครึ่งหนึ่ง ที่ได้เราได้รับจัดสรร เพราะว่าแน่นอนครับ เขตพื้นที่ส่งมาทุกเขตหน้าที่ของสปท.คือเขตพื้นที่ในแต่ละเขตพื้นที่ได้เรียงลำดับความสำคัญแล้ว ลำดับหนึ่งลำดับสองทุกลำดับคือความสำคัญสปท.เสนอตามเพื่อของบประมาณแต่ด้วยความจำกัดของงบประมาณเราเลย ได้รับจัดสรรมาเพียงแค่ครึ่งเดียวในปีหกเจ็ด และปัญหาเกิดต่อครับปีหกเจ็ดงบประมาณล่าช้าเขตพื้นที่เองโรงเรียนเองก็ยังไม่รู้ว่า เราจะได้งบปีหกเจ็ดในขณะดำเนินการพิจารณางบประมาณปีหกเจ็ดที่สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้แล้ว หรือไม่ขบวนการต่างๆทำให้งบประมาณปีหกเจ็ดล่าช้าการเสนองบหกแปดก็โดนจำกัดว่าให้รีบส่งโรงเรียนก็ไม่กล้าส่งส่งไม่ได้เพราะยังไม่รู้ว่าหกแปด หกเจ็ดจะได้ไหมถ้าหกเจ็ดได้แล้วส่งหกแปดไปอีกก็กลายเป็นว่า ทับซ้อนซ้ำซ้อนซึ่งทำไม่ได้โรงเรียนก็รอเข้าใจเลยครับพอโรงเรียนรอก็ผลออกมาว่าหกเจ็ดไม่ได้ทำให้โรงเรียนเสียโอกาสที่จะเสนอหกแปด นั่นคือความจริงเลยครับผมเห็นใจโรงเรียน โรงเรียนเลยต้องตั้งต้นใหม่ครับ ตั้งที่จะเสนอปีหกเก้าเนี่ยครับ ปีหกเก้าที่โรงเรียนขอไป อยู่ลำดับหนึ่ง ของเขตพื้นที่สพม.กาญจนบุรี ซึ่งแน่นอนครับ ลำดับหนึ่งคือความสำคัญที่สุด ในเขตพื้นที่นั้นๆที่จัดสรรมาโดยเงื่อนไข ด้วย อัตราการขาดแคลน ของโรงเรียน โรงเรียนเองมีทิศทางที่เติบโตครับหมายถึงว่าเด็กเพิ่มขึ้น เมื่อปีหกเจ็ดที่ได้ขอเสนอมานั้นคือขอแบบ อาคารเรียนสามหนึ่งแปดลทับสี่สิบสี่ขีดขอครับหมายถึงว่าขออาคารสิบแปดห้องเรียนมา แต่ปีนี้สปท.เองและเขตเอง เห็นแล้วครับว่าทิศทางเด็กมีแต่โตขึ้นครับ การที่สปท.ขอให้โรงเรียนในครั้งนี้ไม่ใช่ขอแค่สิบแปดห้องเรียนนะครับ แต่เราขอให้ยี่สิบสี่ห้องเรียนครับ เป็นงบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งผ่านเขตพื้นที่มาแล้วและสปแล้วก็เป็นลำดับหนึ่งของเขตพื้นที่ด้วยนะครับในความขาดแคลน และปีนี้สปท.ก็จะทำเรื่องของงบประมาณไปที่สำนักงบ ใน ของโรงเรียนแห่งนี้นะครับในจำนวนยี่สิบเก้าล้าน ห้าแสนห้า สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ จำนวนจาก สิบแปด ห้อง เป็น ยี่สิบสี่ ห้องเรียน เพราะอัตราขาดแคลนที่เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นใน สอง ปีครับ อยากให้ท่านมั่นใจครับว่าทุกทุกอย่างที่ความขาดแคลนของโรงเรียนในพื้นที่ สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความสำคัญ แล้วก็อยากให้ได้รับงบประมาณ แต่อย่างไรก็ดีครับ ผมฝากตรงนี้ครับ ถ้า เราเองไม่ได้ผ่านการจัดสรรในระดับ ของสำนักงบประมาณ ขอความร่วมมือท่านสมาชิกร่วมกันแปรยติกลับไปนะครับ โดยกระทรวงจะส่งมาครับ ผมยืนยันนะครับว่ารายการนี้ถ้าเกิด ไม่ได้รับจัดจัดสรรงบประมาณ ทางกระทรวงมีหน้าที่ที่จะขอแปรยติงบประมาณมา โดยเงื่อนไขคือบัญชีที่โดนตัดโครงการเดิม สามารถขอแปรยติ แล้วก็ขอความกรุณาท่านกรรมาธิการงบประมาณ ร่วมกันช่วยพิจารณาให้ผ่านนะครับ อันนี้คือคือมิติอีกมิติหนึ่งที่เราจะได้ผมอยากอธิบายแล้วเราได้ทำงานร่วมกัน เพื่อให้ความขาดแคลนที่เราเกิดขึ้น นั้นจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาให้ถูกครับต้องขอบคุณท่านสมาชิก นะครับที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ซึ่งยืนยันครับกระทรวงสาธารณสุขภายใต้การนำของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา ไม่ว่าเรื่องอาคารเรียน สวัสดิการ และการจัดการศึกษาของเด็กนักเรียนไทยทั้งประเทศครับ ขอขอบคุณครับ
เชิญครับ ท่านมีสิทธิ์ซักถามได้อีกครั้งหนึ่งครับเชิญครับ
ครับ จริงๆได้ได้ได้ข้อความที่กระจ่างชัดแล้วครับต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยมากๆครับที่ให้คำยืนยันครับเพราะว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญมากโดยเฉพาะพื้นที่ของกับผมเนี่ยเป็นพื้นที่ชนบทบางส่วนด้วยครับก็วันนี้ก็ถือว่า เป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่ท่านรัฐมนตรีได้มาตอบแล้วก็ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าโรงเรียนเทพศิรินทร์โรงเรียนเทพศิรินทร์เนี่ยจะได้รับการจัดสรรในปีงบประมาณหกเก้าซึ่งผมในฐานะผู้แทนราษฎรต้องขอบพระคุณแทนพี่น้องประชาชนคนเมืองกาญครับขอบคุณครับ
ท่านรัฐมนตรีครับ
ขอขอยืนยันครับว่าเราจะทำอย่างเต็มที่นะครับในเรื่องของงบประมาณ ในการทำกระบวนการขั้นตอนที่เสนอไปสำนักงบ และผมก็หวังว่าเราจะได้รับจัดสรรตั้งแต่สำนักงบให้กับเรามาเพราะเราทุกครั้งที่เสนอเราไม่เคยเสนอ เกินซีลลิ่งเรารู้ว่าเพดานงบประมาณเนี่ย อาจจะขยับกันได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะไม่เกินเพราะทุกโครงการที่เสนอนั้นล้วนแต่สำคัญ แต่อย่างไรก็ดีครับแผนสองที่อาจจะต้องขอความร่วมมือกรรมาธิการงบประมาณที่ต้องช่วยต่อไปก็คือการแปรยติกลับไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ